สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ อ่าเป็นรอยแผลเป็นจากสิวสิวพุพองสิวเห่อสิวผุดสิวสารพัดเลยนะคะแล้วยังช่วยในเรื่องใครที่ผิวไม่กระจ่างใส ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กาแฟนะคะใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนเขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้ผงขมิ้นนะคะในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วช่วยให้ฝ้าของเราจางลงเร็วนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งหรือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะในส่วนของน้ำกุหลาบจะเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะใครไม่มีน้ำกุหลาบนะคะให้ใช้เป็นนมจืดหรือนมเปรี้ยวแทนได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะใครมีเวลาก็ สามถึงสี่ ครั้งได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ใครมีแปรงก็จะได้หนากว่านี้อีกนะคะ ถ้าอยากให้ข้นมากกว่านี้ก็สามารถเติมกาแฟหรือขมิ้นลงไปได้อีกเลยนะคะ นี่เลยนะคะให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆกว่านี้นะคะหลังจากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ